ด้วยพระบารมีแห่งความอ่อนช้อยงดงาม ทรงสืบสารงานศิลปะหัตถกรรมไทย สู่แผ่นดินทั่วหล้า ผ้าไหมมัดหมี่ลวดลายแห่งภูมิปัญญาอีสาน ถ่ายทอดวิถีชีวิต เอกลักษณ์อันทรงคุณค่า ร่วมสืบสานประเพณีผูกเสี่ยว เชื่อมสายสัมพันธ์แห่งมิตรภาพ ที่สุดแห่งความตระการตาทางวัฒนธรรม สนุก ช็อป ชม ชิม ไปพร้อมกัน งดงามด้วยพลังผ้าไหมอีสานสู่สากล เปิดโลกแห่งความสร้างสรรค์ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากทั่วภูมิภาค ร้อยเรียงไหม ร้อยรวมใจ น้อมแสดงความอาลัย แด่พระพันปีหลวง พบกัน ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่น งานเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยว และงานกาชาดจังหวัดขอนแก่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด